ชาวเน็ตโหวตนางเอกดังคนนี้ตัวจริงสวยกว่าในจอหลายเท่า แถมไม่หยิ่งด้วย เป็นนางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอีกคน อย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์วัจนตระกูล ที่นอกจากเป็นนางเอกดังแล้ว เธอมีดีกรีเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส พ.ศ. 2553 และเป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวดนางงามจักรวาล 2010 ที่ลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ล่าสุดสาวปุ๊กลุกได้ไปชมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 Bangkok ปุ๊กลุกได้โพสต์ภาพขณะอยู่ในคอนเสิร์ต ลงอินสตาแกรม @ปุ๊กลุก_ฝนทิพย์ สวยแซ่บสมเป็นซุปตาร์ตัวแม่ และงานนี้แฟนคลับหลายคนได้เห็นตัวจริงของเธอ ก็ต่างมาบอกเล่าเรื่องราวน่ารักๆหลังเจอตัวจริงว่า ตัวจริงสวยน่ารักมากเป็นกันเองมากๆเลย สวยกว่าในรูปด้วยกำลังจะขอถ่ายรูปรถมารับแล้วปลื้มใจ ตัวจริงสวยกว่าในรูปหลายเท่าจริงค่ะ เคยเห็นแล้วในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในรูปสวยแต่ก็แล้วแต่มุมไม่สวยทุกมุม และตัวเล็กตัวน้อย ยืนตะมุตะมิรอดูละครแม่กาหลงของนางร้องไห้สะอึกสะอื้นลานเยาล่ะ เป็นต้น นับได้ว่าสาวปุ๊กลุกนั้น เป็นดาราสาวอีกหนึ่งคนที่สวยตรงปก แถมเก่งมากความสามารถ ก็ไม่แปลกใจที่มีแฟนคลับหนาแน่นขนาดนี้จ้า ขอขอบคุณภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ